สุขภาพดีด้วยปาวองเต้ อะโลเวรา น้ำว่านหางจระเข้
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ผมมีความภูมิใจมาพูดถึงเรื่องของอะโลเวล่า อะโลเวล่าในความหมายของคนทั่วไปนี่ก็เข้าใจว่า อะโลเวล่าแปลว่า น้ำว่านหางจระเข้ ในความเป็นจริงว่านหางจระเข้ในโลกนี้นี่มีสายพันธุ์อยู่ถึงสามร้อยสายพันธุ์โดยประมาณนะครับ แต่ว่า สายพันธุ์ที่สามารถที่จะเอามาบริโภคเอามาทานได้เนี่ยนะครับ มีอยู่สายพันธุ์เดียวเท่านั้นก็คือสายพันธุ์ บาบาเดนซิสมิลเลอร์ และบาบาเดนซิสมิลเลอร์เนี่ยก็ขึ้นกับว่า เราได้สายพันธุ์มาจากประเทศไหนนะครับ ในทางงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ ในต่างประเทศเขาได้พิสูจน์ว่าสายพันธุ์ที่ดีที่สุดของอะโลเวล่าเนี่ย ต้องมาจาก ประเทศแอฟริกา ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่า อะโลเวล่านี่นะครับ จะมีสรรพคุณมีคุณประโยชน์ต่อสุขภาพของเราอย่างมากเนี่ยก็ต่อเมื่อมีสารอาหาร ครบบริบูรณ์ นักวิทยาศาสตร์ในสหรัฐอเมริกา ในช่วงระยะประมาณสิบกว่าปีมานี้นะครับ ได้มีการวิจัยได้มีการวิเคราะห์อย่างละเอียดแล้วก็ได้ข้อพิสูจน์ว่า อะโลเวล่าที่มีผลดีต่อสุขภาพมากที่สุดเนี่ยจะต้องมีสารอาหารอย่างน้อยนะครับสองร้อยชนิด และเป็นเรื่องโชคดีครับ ก็คือว่าสายพันธุ์นี้เนี่ยสามารถนำมาปลูกได้ในประเทศไทย และเมื่อปลูกแล้วเราก็เลือกบริเวณที่ปลูกที่มีแร่ธาตุธรรมชาติที่เหมาะสมที่สุดมีภูมิอากาศที่ดีที่สุด เมื่อปลูกแล้ว ก็มาสามารถมาผลิตเป็น น้ำอะโลเวล่า อะโลเวล่าที่ผมพูดถึงอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับเขาสามารถที่จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดนี่ลดลงเมื่อลดลงแล้วเนี่ยนะครับ อาการชาที่มือที่เท้าก็หายไป แล้วก็อาการ หน้าบวมหรือตาฝ้าฟางเนี่ยก็ดีขึ้นมาก นี่ก็เป็นเราเรียกได้ว่าเป็นธรรมชาติบำบัดนะครับเพราะว่าอะโลเวล่าบาบาเดนซิสมิลเลอร์เนี่ยเป็นธรรมชาติล้วนๆไม่ใช่ยานะครับแล้วก็ไม่ใช่สารเคมีแต่เขาเป็นธรรมชาติสร้างมา ถัดจากเรื่องเบาหวานเราก็มาพูดถึงเรื่องของภายนอกนะครับก็คือผิวเราเนี่ยนะ ผิวเราเนี่ยเป็น เป็นเรื่องปกติ ที่บางครั้งก็จะเจอแดด เผาให้ผิวของเราเสียคล้ำลง บางทีผิวเราก็ไปโดนของมีคมมาบาดก็ทำให้มีเลือดออกกลายเป็นแผลหรือเกิดอุบัติเหตุหรือไม่ก็โดนน้ำร้อนลวกเนี่ยนะครับ อะโลเวราบาบาเรซิสมิลเลอร์พันธุ์นี้เนี่ยนะครับเขามีสารอาหารที่เราเรียกว่าโพลีแซคคาไรด์ โพลีแซคคาไรด์เนี่ยมีคุณสมบัติก็คือว่าเขาอยู่ในเขาอยู่ในตัววุ้น ที่มีลักษณะเป็นคล้ายๆเมือก และในนั้นก็ยังมีสารอาหารประเภทพวกลิกนินนะฮะแอนทราควิโนนพวกนี้สารอาหารเหล่านี้ที่อยู่ในอะโลเวราพันธุ์นี้เนี่ยนะครับ เมื่อเขาไปเจอแผลหรือไปเจอผิวเนี่ยเขาจะสามารถซึมเข้าไปในผิวชั้นในของร่างกายเราเนี่ยเร็วกว่าน้ำถึงแปดเท่า แล้วเขาก็สามารถที่จะทำให้ผิวเนี่ยฟื้นฟูคอลลาเจนฟื้นฟูอีลาสตินที่ทำให้ผิวของเรานี้นิ่มนวลนุ่มนวลขึ้น ทั้งหมดที่ผมพูดมานี้เป็นเพียงส่วนย่อยของคุณสมบัติที่ ดีมากสำหรับสุขภาพ เพราะฉะนั้น ในโอกาสต่อไปท่านท่าน สนใจ ในเรื่องสุขภาพ สนใจในเรื่องของการที่จะแก้ไขบรรเทาให้กับผู้ที่เป็นโรคเบาหวานก็ดี โรคอื่นๆก็ดีที่เกิดจากการอักเสบ และรวมทั้งผู้ที่อยากจะมีสุขภาพที่ดีนะฮะ ถึงแม้จะไม่มีโรคแต่เป็นการทานเป็นการดื่ม ผมก็ขอแนะนำอะโลเวล่าปาวองเต้ครับ สวัสดีครับ
ปาวองเต้ อะโลเวราว่านหางจระเข้แท้จากแอฟริกา